ข้างหลังคุกมองเห็นป่ะให้ผมวิ่งเข้าชาร์จหรือไง
เข้าช้าเลยพี่พันแผลไปอยู่ข้างบนแป๊บ
แล้วมันใช้ปืนอะไรอ่ะ
ปืนสั้นเฮ้ยมันไม่มีปืนมันเอาขวานตี
เหรอ หลังคุกเหรอ
เออ
ข้างล่างหรือข้างนอกในป่าเลย ผมอยู่หลังคุกแล้วเนี่ย พี่ใครเนี่ยปืนสั้นเนี่ย
นี่ไงมันยิงแล้วเนี่ย
นี่ปืนสั้นในพี่หรือใครอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ยิงเลยพี่อยู่ข้างบนหอ
มันปิดประตูเลยวะ
รู้เรื่องไหม
รู้เรื่อง
พี่กำลังลงไปนะ เฮ้ยมีมอสซินด้วย
เอาเป้แล้วกัน
ขอนะขอไอ้โม่งนะ
เอาขวานด้วย
มายิงกูไอ้สัตว์
รูนหมด เป้ ลูกกระสุน
น็อตตัดไม้ทำไอ้นี่ให้หน่อยดิ
เดี๋ยวนะครับ
ที่ดามขาให้หน่อยดิ
พี่เก็บขวานไปยังครับ
ฮะ
พี่เก็บขวานไปยังผมแลกขวานกับมันบาง
เออทำที่ดามขาก่อนตอนเนี้ยมัน fracture อยู่
เอาอันนี้ไปเลยครับผมมีอันนึง เก็บเลยพี่
เออเดี๋ยวเอา Mosin ให้พี่ได้ไหม
ถ้าพี่ไม่ดึงออกมา
แป๊บนึง
มีโมซินแต่ใช้ปืนสั้นเลย
โอเคหายละ
กูเทกระเป๋ามึงเลยแล้วกัน
SKS ยนต์ทิ้งก่อน